กแนน่สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะวันนี้อยู่กับรถทีซองน้องเมเจอรน้องสายอีแล้วเนาะทุกคนเมื่อนี้น้องรถกับน้องเพชรกระส่เอื้อยชิมาเฮ็ดหอมานะสลีเนาะมาสลีพอขาวก็เตรียมแลี้วๆนี่ล้างแล้วแล้วเนาะอันนั้นกัเป็นใบเขาจะห่อสบายมันเนาะนี่สบายม,นนะม,มสาสลี เป็นอันฮอของเขาเอาความอเห็ดมาทูนีบูมีอันฮอร์เขาเลยเอาความมอให้น้องเคทพูดพูดพูดแบบน้องเคทเดี๋ยวน้อยแสงแตงเยอะเจื่อเจาะน้อยเจาะกูน้อยเหรอซื้อมัลซอรี่สิบห้าขันเนาะอันนี้จะล้างน้ำไปเรียบร้อยแล้วกาสิบเกียมแล้วแล้วกาสิเกียร์มอหอมแก๊ส ทช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมักซลรีนะทุกคนตอนนี้น้องก็จะยุ่งงานลังเก้าอยู่ในบ้านเนาะ mm. ได้เปล่แต่ลงนั้นถ้าเอาอันนี้ื่เหรอนเออ,เ,อเครียดพวกมาน คูดไว้เรือแกนอย่างเช่นหัวไว้เชอีอ่อามีคูดเอาอีกเนาะเพราะว่ามันยังมีไนอยู่ทางนี้มันยังติดอยู่ทางแกนเนาะวันนี้เราจะทำแนบมสัสตารีกันนะคะทุกคน thank you เ <laughs> <c oughs> ออมันเผือกเสนสีมันคุอืดคิดว่าฟาร์โมโดังเลยเนหะมือนไม่ฟาร์โมดังเหมือนัผนอกเส้นนั้นสี่โอ้โหอันนี้กับเบิร์ดเล้วอันนี้นะอันนี้เป็นหมาสุดท้ายล่ะหมาสุดท้ายอันนี้หมาสุดท้ายได้ฮอสิบห้อยวะอันนี้เป็นเปลือกมันอันนี้นะ มึงจะค้องเี่นะ้าปุ๊ดเอาปุ๊ดเอาอาฟารมอฟารมอกับปุด่เ้งมานเดียวอเราสมันเด้มันเดียวนังก็แล้ว เปลือกมมักสรีมันคลนไปเปือมอันนี้เปลือนเบิ้เรียวเสร็จแล้วน,นะครับทุกคน แล้ววะววส่แป้งเลยสไเลยลแบบผู้เทาคนเฮตกีเป็นอย่างไรใส่แต่เวสลีสุดๆตัวนี้มันเอาต้องมันสีเอาแกเกลือมันน,มน,น้อยนึงเกลือนี่เอาม,มื่นเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยันยเหมืนาเ็นเข็มะะเห็นอย่างจีแล,แ,ลแล้วมีแต่ห้อซื้อแม่นเลย บึกไสิบกว่าบาทเาะอกันบ่งบบ้านใช่ไหมน้ำตาลแต่สีเซยเป็นน้ำอีกแล้วนี่นแหลวหวานอยูน้ำตาลหวานเลยเนาะหวานนะมันหวานบ เคกข้ห่่เลอวะเท้วตอนนี้ก็ชิเกียมห่อลาบดีนะเกียมมาทาลุนน้ำกานวารสากมันสิออกมาเป็นจำไดยมามามาห่อใส่กันชิมากินข้าวเกี่ยมงบ้งอัเกียมน้ำตาลใส่ข้าวเลวแล้วนกลับมาเอ็ดน้ำนามันให้เอาอดีต เมื <Wow. S 1> ่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้หาว่าแม่นั่นคือเจ้าจะว่านําถึงหว่าเออพอแล้เป็นเพื่อนมเป็นได้ก็อร้่าเยนเไปมือีนาประตู

เงือ่พ่อแมตันูอื้นีอะเรแบนอ้าอเเค็มุกาจริงๆ พอลแล้วแนละ้วเนาะทุกคน <บา S 1> ได้ประมาณสิบปลายอัน,นอ,อันนี้เหลือดไหลอยู่ไปนึ่งก่อนตอนนี้น้องอูมาน้องอูสิผ่าไปลเลาะอีกไปหาร์ทแค่นี้แล้วนะ <c oughs> สิไดย้ยว่าเมื่อกี้อันคุงไปหาติม่มซุ้มเ่าคุ้งไปแล้วงูว้าสิปไปห้ามึงเห็นย้่เซอมืม่อวนซุ่มเดียวฮั่นดูไลซุ่มกอเมื่อวานนี่ไนะเออเมียเอ้เขาจะมาติม่มซุ้มค่ะพอพอกินอยู่ดอกันแล้วพอเอาไอ้สัมบุหัว อันเห่นยั่วอ่นกบยุ่เขียมน้ำมันานก็ยุ่เหิงท่นนอกรงามเขาก็บ่าเขาก็สิพอกินยั่พอแกงะนะท่นะไ,ไปเบิ่งันไปเเออมามาเออตอนนี้กำลังเกี่ยมหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวอืมกุย่านยานเกียานเปิดอืมยกก<อ>ุ่างเี้ยังิวบงามเียน เย็นก็มือนน่อวานฟุนตซิโตกนี่นะเบิ่งนี่นะฝุตกดินคุณน,น,โนโอกกับหลังฟุฝนตกยานอยู่เด้อเดี๋ยวถ้ามันสุกน้อแล้วจะเอามาให้เบิ่งอีกเชนึงได้สิบปลายห่อเพราะว่าซื้อน้อยมันมีแต่เท่านี้เพชรกลิ่นอยู่เทลเลยวะอืมเน่้าอันผ่านรงอาบน้ำมาเลยอันมองสุมไพ่รมอเออบมูนฟูนเลยอะ เอ้ยเก็บอแถวนั no ้นเลยเอาเขียงเขียงดิเออเอาก้อนทินเฮ็ดเอาเนาะเฮ็ดอะรบดิกลินเดอาไรบิกินมันว่าเคยเฮ็ดเออเอาไม้ก็ได้กูชิพาเฮ็ดก้อนีนี่เอาคุณาเอเออกินเนยะกุนหินตัวเขากบเอ็นเ้รีบไปกินอันลูกซิ้นพากันอันนั้นเด็กกูกล้าวอยู่นั่นกันนี้เขาดูทัดแนอ่านจ้จอย ไอ้ไพายผูกกองอันเนี่ยอืมสร้างเงินด้วยแท้โอ้ยเต็มกระเป๋าได้เห็นไอ,อ้โอูมาแล้วนะสิพันกี้ <c oughs> เอาไอซื้อน้ำกอนมีน้ำตอนนี้น้องรถกะไปเลาะกินข้าวปลาน้ำอูมาแล้วเนาะตอนนี้กะเนื้อมัลีของรถซุกแล้วนี่ได้ประหมันสาอันเนาะสาวสาวไปอันน้อยนึงแล้วก็พากินพวกเรอันส่งอันแล้วก็เหลือน,น้อยนึง่นงนอนเักจะแบ่งให้ ให้แม่กินแน่แล้วก็จะแบ่งไปให้น้องตุ๊กซิมเนี่ยผู้ละอันสองอันเนาะมีน้อยเนาะเพราะว่าเราหาบริเฮ็ดลายได้ประมาณสาวไปอันเนาะก็บริษันับว่าไปเท่าไหร่เนาะประมาณเอาอันนี้ก็สุกแล้วเนาะเดี๋ยวน้องเราจะลองซิมอีกอันหนึ่งเนาะกากินไปได้แล้วสองสามอันกาบวหวานปันไดเนะาะเฮ็ดห่อใหญ่พูดมันก็เลยได้นะอ้อยเนาะนี่ทางในมันก็จะประมาณนี้นะทางในมันก็จะประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เป็นสลีของคนมง้งของคนรักสูงเนาะืี่พ่นเอมมาขายเป็นสลีเหนียวมดกบว่าซื้อไรอยู่แต่ว่ามันมดเท่านั้นซื้อสิบห้าพันกิีบแซบ่บเหนียวดีอันนี้บริไซแปง้งเลยเด้อสซแตงที่แล้วก็น้นำตาลเท่านั้นเนาะ เฮ็ดใ้ญ่ท่อไ่โพดก็เลยอ่ะแบ่งบ่ควายกันเนาะให้พหบบนนหูละห่อสองห่อ,อ,อเรือประมาณสิบปลายอันจะแบ่งให้น้องโอแน่แล้วกะน,น้องตุกน้องเป็ดพูละจ่องอัน,น,นอเนาะเืลบภาษ อย่าเมื่อน้ำมีโอกาสน้องรถจะเฮ็ดอีกเนาะเพราะมันแซ่บเลยทุกคนแบบว่าบม่ได้ใส่แป้งเลยเมื่อนี่จะแบบใส่สล,ลีดแล้วาาน้ำตาลแล้วก็มะพร้าวเนาะสำหรับคลิปนี้น้องรถต้องขอโตปิดคลิปกันเนาะฝากทุกคนกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดซับสไครต์ช่องรจานาวองศาในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเฮ็ดคลิปต่อ,อไปนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านเนาะ